สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้ทางร้านมีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถ Toyota VIGO นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางโยโกฮาม่ารุ่น G056 นะคะ ลูกค้าไซส์ 265/70 R16 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนยางครบ 4 เส้นนะคะ ลูกค้าสลับยางส่งล้อฟรีทุก 10,000 โล ลูกค้าท่านใดสะดวกที่จะแวะเข้ามาที่ร้านของเราแวะมาได้เลยนะคะ ลูกค้าร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระราม 5 นะคะ เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota VIGO ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน ทางร้านแนะนำลูกค้าเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ลูกค้ารุ่น G056 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ